คนกรุงเทพได้เฮเลยนะครับ เพราะว่าตำนานตอม่อเกษตรนวมินทร์กว่า ยี่สิบ ปีเนี่ยเตรียมปิดฉากนะฮะ พร้อมทั้งต้อนรับตัวอุโมงค์ทางด่วนแห่งแรกของประเทศไทยด้วยนะ โดยการทุ่มเงินถึง สามหมื่น ล้านเลยทีเดียวนะครับ เป็นยังไงเดี๋ยวคลิปนี้เล่าให้ฟังครับ อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ มั่งคั่งด้วยอสังหาโดยใช้ระบบการเงินฉบับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงนะฮะ นี่คือสัมมนาที่ดีที่สุดของผมนะครับ การันตีด้วยผู้เรียนเนี่ยนับพันคนเลยทีเดียวนะ และเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับ การันตีความพึงพอใจนะครับ ถ้าเรียนแล้วไม่พอใจสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับสวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ ผมคิมฮะ ผมนักลงทุนและก็เจ้าของหนังสือที่ชื่อว่าความลับอสังหาที่คนรวยไม่เคยบอกคุณนะครับ คุณอยู่กับช่อง Property Expert Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องอสังหาริมทรัพย์ ถ้าคุณรักอสังหาเนี่ยเราคือเพื่อนกันครับ ในคลิปนี้ชวนคุยเรื่องของตำนานตอม่อ ยี่สิบ ปีตรงเกษตรนวมินทร์นะครับ และซึ่งล่าสุดเนี่ยดูเหมือนจะได้มีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญแล้ว รวมถึงนะครับเตรียมยินดีต้อนรับกับทางอุโมงค์อันใหม่นะฮะที่เป็นอุโมงค์ทางด่วนอันแรกของไทยอีกด้วยครับ ก่อนอื่นเลยต้องขอพูดถึงตอม่อเกษตรนวมินทร์ก่อนนะครับ ที่มีอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบเอ็ด ตอม่อนะฮะ หลายคนคิดถึงตอม่อที่แบบร้างๆอยู่มาเป็น สิบ ปีเหล่านี้เนี่ย ก็จะนึกถึงตัวดราม่าโฮปเวลนะครับ อันนี้มันจะเป็นเหมือนค่าโง่โฮปเวลหรือเปล่าต้องบอกว่าไม่ใช่เลยนะครับ เพราะจริงแล้วที่นี่เนี่ยคือหนึ่งในโครงการทางด่วนขั้นที่สามสายเหนือนะครับที่เชื่อมโยงระหว่างตะวันออกและก็ตะวันตกของกรุงเทพมหานครครับโปรเจกต์นี้นะครับก็มีหน้าที่เพื่อจะระบายรถให้มันแบบคล่องตัวนั่นแหละนะฮะเพราะรถเราเนี่ยติดเหลือเกินครับซึ่งก็เริ่มตั้งแต่ปี สองห้าสามเจ็ด นู่นเลยนะครับก็ ยี่สิบ ปีกว่าที่ผ่านมาแล้วนะฮะแต่ว่าประสบปัญหามากมายครับเช่นเรื่องของวิกฤตต้มยำกุ้งนะครับรวมถึงการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลหลายๆครั้งอีกด้วยทำให้ก็ต้องเอาสิ่งที่เร่งด่วนมาทำก่อนนะโครงการขนาดใหญ่อย่างเงี้ยแล้วเขาไม่ได้เร่งด่วนมากเนี่ยก็ค่อยๆกระเถิบไปนะครับจนถึงทุกวันนี้ครับและซึ่งพอเวลาเปลี่ยนแปลงเนี่ยอะไรก็เปลี่ยนตามนะครับหลังจากตอม่อตรงนี้เนี่ยที่เป็นทางด่วนขั้นสามอย่างเดียวนะก็มีเรื่องของตัวรถไฟฟ้าสายสีน้ำตาลมาอยู่ในเส้นนี้ด้วยนะครับโครงการได้แบ่งเป็นสามส่วนด้วยกันนะครับตัว เอ็น หนึ่ง เอ็น สอง แล้วก็ เอ็น สาม ครับโดยปกติเนี่ยตัว เอ็น สอง เนี่ยก็คือตรงตอม่อเกษตรนวมินทร์นั่นแหละครับแล้วก็ เอ็น สาม นะครับก็ตรงอยู่แถวถนนศรีไทยแล้วก็ตรงรามคำแหงนะฮะซึ่งปัญหาเนี่ยมันอยู่ตรงแถว เอ็น หนึ่ง ตรงแถวงามวงวานตรงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นี่แหละครับซึ่งทางมอเกษตรนี่ครับทำการคัดค้านนะครับการสร้างทางด่วน เอ็น หนึ่ง ฮะคำถามคือมันเกิดอะไรขึ้นครับทำไมเกษตรถึงไม่ยอมเลยฮะต้องบอกว่าทางด่วนตรงนี้นะครับมันเป็นทางยกระดับที่สูงมากเป็นทางพิเศษนะครับสูงถึง ยี่สิบแปด เมตรครับก็เทียบเท่ากับอาคาร สิบ ชั้นเลยนะฮะซึ่งตรงทางด่วนตรงนี้เนี่ยที่สูงกว่า สิบ ชั้นนี่นะครับจะผ่านตรงถนนวิภาวดีครับผ่านคณะบริหารธุรกิจนะครับในฝั่งประตูสามนั่นเองนะอีกทั้งนะครับมีการล้ำเข้ามาในโซนของมหาวิทยาลัยเนี่ยมากเกินไปอีกด้วยแล้วก็ความสูงที่บอกว่าเกือบ สามสิบ เมตรตึก สิบ ชั้นนี่นะครับมันก็มีโอกาสมีความเสี่ยงที่เกิดอุบัติเหตุนะครับรวมถึงพวกมลพิษต่างๆนานาที่จะเกิดขึ้นตามมาครับนอกจากนี้นะครับบริเวณที่ทางด่วนจะตัดผ่านเนี่ยยังรวมไปถึงหน้าหอประชุมใหญ่นะครับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์อีกด้วย ซึ่งบริเวณนี้นะครับก็เป็นที่ตั้งของต้นนนทรีนะก็เป็นต้นไม้ที่เป็นสัญลักษณ์ของทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับอีกทั้งเนี่ยในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงปลูกเอาไว้ด้วยนะฮะก็คือมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็เป็นมหาวิทยาลัยที่เก่าแก่ของประเทศไทยนะก็มีเรื่องราวประวัติ culture วัฒนธรรมอะไรต่างๆนามากมายครับก็ถือว่าเป็นเหมือนศูนย์รวมจิตใจเป็นสัญลักษณ์ของทางมหาลัยนะครับก็ไม่ใช่ที่จะทดแทนกันง่ายๆครับดังนั้นนี่นะครับพอคุยกับทางมอเกษตรไม่ลงตัวเนี่ยก็ทำให้มีการศึกษาเส้นทางใหม่นะครับก็ได้เส้นทางตรงสีเหลืองตรงนี้เข้ามาครับเรียกกันว่าเป็นส่วนทดแทนของ เอ็น หนึ่ง เดิมนะครับความยาวกว่า หกจุดเจ็ด กิโลเมตรและตรงนี้เนี่ยจะเป็นการขุดอุโมงค์เข้าไปใต้ดินครับซึ่งจะเริ่มต้นบริเวณทางพิเศษสี่รัฐนะครับตัดกับถนนงามวงวานครับแล้วก็ไปตามแนวถนนงามวงวานผ่านแยกพงเพชรนะครับแล้วก็แยกบางเขนครับแยกเกษตรแล้วก็เข้าทางถนนประเสริฐมนุนกิจครับพอจบแล้วเนี่ยก็จะไปเชื่อมตรงโครงการทางด่วนขั้นที่สามนะครับทางสายเหนือตอน เอ็น วัน ฮะเสร็จแล้วนะครับก็จะไปเชื่อมต่อกับโครงการทางด่วนขั้นที่สามนะครับสายเหนือนั่นเองนะดังนั้นเนี่ยครับส่วนทดแทน เอ็น วัน เนี่ยจะเป็นอุโมงค์นะครับแล้วก็จะขึ้นมาก็จะขึ้นเป็นทางยกระดับตรงบริเวณ เอ็น ทู นะหรือแถวตอม่อเกษตรนวมินทร์นั่นเองครับต้องบอกว่าการทำอุโมงค์ครั้งนี้เนี่ยก็แบบมีประเด็นค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับเช่นต้นทุนค่าการก่อสร้างเนี่ยเรียกว่าสูงขึ้นกว่าเดิมเนี่ยถึงสามเท่าเลยนะครับอุโมงค์เนี่ยค่อนข้างใหญ่เลยนะครับคิดเป็นเส้นผ่าศูนย์กลางถึงสิบหกเมตรครับใหญ่กว่าอุโมงค์รถไฟฟ้าใต้ดินอีกนะฮะแล้วก็เป็นอุโมงค์สองชั้นนะครับไม่มีรถวิ่งสวนกันนะขนาดสองช่องทางจราจรนะครับซ้อนกันอยู่ฮะความลึกเนี่ยอยู่ที่ประมาณสี่สิบสี่เมตรเลยนะครับจากผิวดินครับซึ่งต้นทุนมันแพงกว่าเยอะเพราะมันขุดไปใต้ดินนะครับประมาณ สามถึงห้า เท่าเลยครับเอาจริงเนี่ยพอมีประเด็นเรื่องของราคาที่แพงขึ้นนะครับถึงห้าเท่าแบบนี้เนี่ยหลายคนก็บ่นนะแต่ต้องบอกว่าอย่าเพิ่งบ่นนะครับเพราะว่าเงินที่ออกเนี่ยไม่ใช่เงินของภาษีประชาชนครับแต่เป็นเงินในฝั่งของกรมทางพิเศษนั่นเองครับหมายความว่าเขาก็ลงทุนนั่นแหละนะครับแล้วก็มาเก็บตังค่าขึ้นทางด่วนนะครับความยาวกว่า หกจุดเจ็ด กิโลเมตรเลยนะครับและถ้าทำเสร็จจริงๆเนี่ยนี่คือทางด่วนที่เป็นอุโมงค์แห่งแรกของประเทศไทยครับคาดว่าจะก่อสร้างเสร็จในปี สองห้าเจ็ดศูนย์ นะครับหรือว่า ห้า ปีนั่นเองครับก็แน่นอนนะครับว่าถ้าทำเสร็จแล้วเนี่ยทำให้โครงการถนนขั้นที่สามนะครับที่แบบว่าถูกดองมากว่า ยี่สิบ ปีเนี่ยเป็นจริงจนได้นะฮะเชื่อมระหว่างทางฝั่งตะวันออกไปยังตะวันตกนะครับแล้วก็สามารถที่จะกระจายรถนะครับไปยังพวกทางหลวงพิเศษหมายเลขเก้าออกนอกเมืองได้เลยครับผมบอกเลยว่าถ้าใครไปเส้นนั้นเนี่ยจะรู้เลยว่ามันติดมหาศาลติดสาหัสขนาดไหนนะครับและถ้าทำเสร็จเมื่อไหร่เนี่ยนะจะลอยฟ้าก็ได้จะลงอุโมงค์ก็ได้เนี่ยรถมันโฟลว์ขึ้นอย่างเยอะแน่นอนครับรวมถึงนะครับตรง เอ็น สอง เนี่ยก็จะมีเรื่องของรถไฟฟ้าสายสีน้ำตาลมาด้วยฮะซึ่งถนนเส้นนี้ต้องบอกว่าเป็นถนนที่คึกคักหนาแน่นนะครับแต่ว่าโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยก็ใช้งานไปหลายปีเช่นเดียวกันนะดังนั้นเนี่ยตามผังตามแผนเนี่ยค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับพอโครงสร้างเสร็จปุ๊บที่ดินเนี่ยเตรียมพุ่งนะฮะในโซนนี้เนี่ยเจ้าสัวเองก็เป็นเจ้าของที่ดินนี้เยอะเหมือนกันครับดังนั้นนะครับจะเห็นภาพว่าอุโมงค์เนี่ยก็ สามหมื่น กว่าล้านแล้วนะครับในฝั่งของตัว เอ็น สอง เนี่ยนะครับมีทั้งตัวทางด่วนมีทั้งตัวโมโนเรลขนส่งคนเนี่ยอันนี้ก็เป็นแสนล้านครับดังนั้นเนี่ยอยู่ดีๆจะมีโครงการแสนล้านเนี่ยนะครับมาอยู่ในเส้นเส้นนี้เนี่ยนะต้องบอกเลยว่าโอ้โหที่ดินพุ่งแน่นอนนะครับโซนโซนนี้ก็เป็นโซนแบบที่อยู่อาศัยดั้งเดิมเก่าแก่นะครับคนอยู่เนี่ยก็หนาแน่นกันมากอยู่แล้วซึ่งตัวรถไฟฟ้าสายสีน้ำตาลเนี่ยก็จะไปเชื่อมกับรถไฟฟ้าเส้นอื่นเยอะด้วยนะครับ มีเส้นสีเขียวสีแดงนะครับสีม่วงฮะสีส้มข้างล่างสีเหลืองด้วยครับก็เป็นตัววงแหวนนะที่จะไปเก็บคนรอบนอกนะครับแล้วก็ตัดเส้นที่เข้าในกลางเมืองเช่นสีเขียวหรือสีส้มครับทำให้โซนโซนนี้เนี่ยมีความน่าอยู่มากขึ้นเยอะแน่นอนครับก็ต้องบอกว่าใครมีที่ดินแถวนี้เนี่ยโชคดีมากนะครับก็ยินดีกับคนกรุงเทพด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Property Expert Live ด้วยนะครับและขอเวลาหนึ่งวินาทีนะกดติดตามช่องนี้ถึงหนึ่งล้าน sub ไปเลยครับสำหรับใครก็ตามที่ฟังความรู้เพิ่มเติมเชิงลึกนี่ฮะเป็นสัมมนานะครับผมมีสัมมนาสดที่ชื่อว่ามั่งคั่งด้วยอสังหาสำหรับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงโดยใช้ระบบการเงินครับถ้าใครมีเครดิตอยู่แล้วเนี่ยไม่รู้จะเอามาปลดล็อกยังไงไม่รู้จะเลือกซื้อตัวอสังหาอย่างไรนี่นะครับสัมมนาเนี่ยสองวันรอบสดเนี่ยรู้เรื่องเลยครับติดตามได้ทางไลน์ข้างล่างได้เลยนะนี่ขอบคุณทุกคนที่ฟังฟังจนจบนะครับสุดท้ายถือแน่นกว่าก็เลยก่อนเจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยงอยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้างคอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่าข้อได้เหมาะคนสี่ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิตสร้างเสเมนอย่างดีแต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไรและข้อสองนะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้างเสร็จไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับสามนะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะ add ไลน์มาได้ที่ แอท คิม Property Live นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ